ไม่รู้จะไปกู้เงินที่ไหนดีเนี่ย คุณตันไปหมดทุกทาง คิดไม่ออกว่าจะไปกู้เงินแอปเถื่อน หรือว่าพวกนอกระบบ สิบเปอร์เซ็นต์ บ้างเนี่ย หรือว่าที่อื่นๆเนี่ย ที่มันได้เงินง่ายๆ แต่แบบนั้นน่ะมันไม่คุ้มเลยนะ คิดดีๆ สินเชื่อเงินสดที่อนุมัติไวใน สามสิบ นาที และก็อนุมัติเร็วสุด สิบห้า นาทีเนี่ยถูกกฎหมายแน่นอน และขณะนี้ก็มีอยู่ที่ไหนกันบ้าง เงื่อนไขง่ายขึ้นไหม สมัครยังไง เดี๋ยวรู้ เริ่มกันที่ตัวนี้ กรุงศรีไอฟิน ตัวนี้ก็กู้ผ่านแอป เค เอ็ม เอ สะดวกสบาย ยิ่งเป็นลูกค้ากรุงศรีเนี่ย เดี๋ยวลดดอกเบี้ยให้อีก สามเปอร์เซ็นต์ คนที่รับเงินเดือนจากธนาคารกรุงศรีก็จะคิดดอกเบี้ยพิเศษให้อีกด้วย เก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วง สาม เดือนแรก หากว่าไม่ได้รับเงินผ่านบัญชีธนาคารกรุงศรีก็ไม่ต้องเสียใจ ก็คิดดอกเบี้ยพิเศษให้อีกด้วย อยู่ที่ สิบจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วง สิบสอง เดือนแรก ส่วนเจ้าของกิจการเนี่ยก็อาจจะคิดแพงสักหน่อย สิบสองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วง สิบสอง เดือนแรกเหมือนกัน ดอกเบี้ยเนี่ยจะถูกหรือแพงเนี่ย เขาจะคิดตามกำลังรายได้ ตัวต่อมาเนี่ยเรายังอยู่กันที่สินเชื่อเงินด่วน Express Loan ตัวนี้จะไม่พูดถึงเนี่ยไม่ได้เลยจริงๆ ไม่งั้นเนี่ยพลาดกันเยอะมาก รายได้แค่ เจ็ดพันห้าร้อย บาท รีบมาเลย สมัครปุ๊บอนุมัติไวใน สิบห้า นาที อนุมัติแน่ๆเนี่ยไม่เกิน ห้า เท่าของรายได้ ถามว่าเช็คบูโรไหม จะบอกแบบทั่วๆไปเลยเนี่ย ถ้าหากว่าขึ้นตรงกับธปท.รับรอง เอาเป็นว่าเขากรองลูกค้าด้วย แต่ว่าไม่ได้เป็นการเช็คแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ จะเป็นการเช็คร่วมกับรายได้ ฉะนั้นรายได้เยอะมีโอกาสที่จะผ่านเยอะกว่า ตัวนี้กู้ผ่านแอปเคพัทด้วยนะ อีกตัวหนึ่งเนี่ยไม่พูดถึงก็ไม่ได้ด้วย นั่นคือเงินทันเดอร์ พูดกันบ่อยมาก แล้วล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งจะจัดแบบรายละเอียดยิบไปให้ กู้ผ่านแอปแล้วก็โอนเงินเข้าบัญชีโดยตรง แต่ว่าอาจจะรอรับเงินเนี่ยนานหน่อย ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รอหน่อยเถอะนะเพื่อเงิน แต่ว่ารู้ผลไวนะ ภายใน สิบห้า นาที รู้แล้วเนี่ยคุณจะได้คิดได้เลยว่าคุณจะได้เงินหรือเปล่า คุณฝันรอได้เลย กู้ได้คนละ ห้าหมื่น บาท หรือไม่เกิน ห้า เท่าของรายได้ รับทุกอาชีพมาได้เลย แค่อายุ ยี่สิบถึงห้าสิบเจ็ด ปี ดอกอาจจะแพงหน่อยแต่ว่าไม่เกิน สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ตัวนี้เชื่อถือได้แน่นอน และอีกตัวหนึ่งเนี่ยก็คือ Finnix เจ้านกแสนรู้ที่ใครๆก็อยากจะมี กู้ได้ตั้งแต่ สองพัน ไปจนถึง หนึ่งแสน บาท หรืออนุมัติจริงๆก็ไม่เกิน ห้า เท่าเช่นกัน ดอกเบี้ยคิดเพียงหมื่นละ สิบ บาทต่อวัน หากว่าคุณมีติดเครื่องเอาไว้เนี่ย คุณสามารถจะใช้ยามฉุกเฉินยามจำเป็นเนี่ยมันดีมากๆ กู้ผ่านแอปนั่นแหละ ไม่ใช้สลิปเป็นเดือน มีแค่ statement ก็มาเถอะ และคุณก็ต้องมี เอส ซี บี Easy App ด้วย เอาไว้รับเงินใช้จ่ายคืนเงิน จะบอกว่า Finnix นี่มันมันใช้ง่ายนะ แล้วก็อนุมัติง่ายด้วย